ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีโหลด Gameloop เจ็ดจุดหนึ่ง Beta ง่ายๆใน Discord นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ พอทุกคนเลื่อนมาลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดไลค์หนึ่งทีครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็มาตรงที่นี้นะครับ โหลด Gameloop เจ็ดจุดหนึ่ง ใน Discord นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ลิงก์นี้เลยครับ อ่า ให้เรากดไปที่ตอบรับการเชิญชวนนะครับ อ่า ส่วนใครที่มี Discord อยู่แล้วก็ให้เปิด Discord ของโปรแกรมได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่อยากกดตรงนี้ก็กดยกเลิกเลยครับ เข้าผ่านเว็บก็ได้นะครับ ถ้าใครที่เข้ามาเริ่มแรกนะยังไม่เคยเข้า Discord อะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยอีเมลนะครับทุกคน ได้เราก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ตอนแรกมันจะมาตรงนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นข้างบนเลย ปึ๊บ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับ อ่า ไฟล์โหลด Gameloop เจ็ดจุดหนึ่ง Beta ชื่อไฟล์นะครับ ให้กดตรงนี้เลยปึ๊บ อ่า ทีนี้มันก็จะทำการโหลดตรงนี้นะครับ โหลดมาแล้วนะ อ่า ให้เราก็กดตรงนี้นะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลากมานี่ก่อนนะ อ่า ทีนี้ไฟล์ Gameloop เจ็ดจุดหนึ่ง Beta ก็มาอยู่ในเครื่องเราแล้วนะ โหลดง่ายๆนะครับทุกคนนะ โหลดง่ายมากเลย ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นอกนั้นคุณก็ติดตั้งอะไรก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะสามารถโหลด Gameloop เจ็ดจุดหนึ่ง Beta ได้แล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like Share กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ